ดีค่ะวันนี้อยู่กับฝ้ายนะคะ
ปูเล่นใหญ่เลย
กับการรีวิวเกมมังกรหยก
เอ้ ยได้ยินแต่เสียงนะบู
เค ก็ฝ้ายได้เล่นไปนะคะ
พี่ต้าทำอะไรอ่ะ เอ้
ก็เพิ่ง
ย
โหลดมาเล่นเมื่อตะกี้นะคะ เวลสามสิบห้าแล้ว คือเล่นไปเล่นมาเวลมันจะเริ่มขึ้นเริ่มขึ้นเนาะ
เอ้
ก็ยังไม่ได้ถ่ายตอนที่เวลมันขึ้นนะคะ
ย เอาเข้าปากไม่ได้ครับกระเป๋าครับไม่ได้ครับญี่ปุ่นครับ
เดี๋ยวฝ้ายขอ ทำภารกิจนะคะ ตัวเนี้ยเหมือน skin ของฝ้ายเนาะ
เข้าปากอย่างเดียวเลยไม่เอาครับ โอ
เอาละภารกิจเออ
้ ตัวไม่ ทำไงอ่ะใส่นี่ไหมใส่ผ้าอ้อมได้ป่ะลูกแม่ทำเป็นผ้าอ้อมให้ดูดินอนนอนลงก่อนนะเอาผ้าอ้อมใส่ก่อนนะเดี๋ยวยุงเดี๋ยวยุง
อืม สั่งสอนพวกที่มาก่อกวนกันดีกว่า
เดี๋ยวยุง ไปเดี๋ยวยุงนะครับน้องฝ้ายหลบก่อนนี่ลูกเอาน้องนอนลงก่อนเอาน้องคน
ค่ะ สู้
นอนลงก่อนนะลูกนะ เอาแป๊บนึงนะคะ
พี่ต้า
แป๊บนึงดูดิ
ต้าเป็นไรเปล่า ต้าไม่นะ ต้องชื่อตามชื่อเพื่อนนะคะ
นี่อาปูชอบ ปูชอบอันนี้ของใคร อันนี้ของใคร เดี๋ยวปิดไว้ก่อนปิดพุงไว้ก่อน
โอ้ยทำไม
เสียงใครทำอะไรนะ
ต้าถึงเป็นใครเนี่ย
ใครทำอะไรนะ
ต้ากับ
ใส่ผ้าอ้อมก่อนนะ
ต้ากับใครอ่ะ
กางเกงให้มันยกตูดขึ้น ยกตูดขึ้น
ใครตั้งชื่อว่า
เออ
คนนี้ใครตั้งชื่อว่าอะไรดี เอาชื่อเพื่อนในห้องนะ เอาแบงค์เหรอชื่อแบงค์ โอ้เกลียนเลยเรา ทำไมเราเกลียนเนี่ยอุ้ยเสียงเพลงมันดังเบาๆได้ยินไหมอ่ะ ได้ยินไหมปะ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินไหมปะคะ ได้ยินไหมน่าจะได้ยินนะพูดดังแล้วอะโอเค บาร์บี้ช่วยเขา
ผ้าอ้อมหนูมันไม่เหมือนตอนที่หนูเล็กกว่านี้แล้วลูก
บาร์บี้
เอ๊ะ ตายทำอะไร
บาร์บี้
เรียกดิพี่ตายทำอะไร
อึ๊บ ย่า
เรียกดิพี่ตายทำอะไรครับ
สตอริต้านี่ต้าปิดฉาก
เอ อ ทำอะไรอะผ้าอ้อมหนูอะ
อึ๊บตามได้ขายไม่รู้นะคะ ของละ
ผ้าอ้อมหนูรับไม่ได้แล้วอะ
ไปหาเฉิง ไปหาเฉิงอีนะคะส่งภารกิจ
ผ้าอ้อมรับไม่ได้แล้
ดอกท้อนะคะ
ว ผ้าอ้อมคนเก่ง
ทอนี่ ทำภารกิจ
ต้องทำหลวมๆแล้ว
เยอะแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงครับคนเก่ง คนเก่งแป๊บนึงครับ จะได้มีกางเกงใส่ครับโอ้โหไม่ได้ดิ
อีกอันหนึ่งเอาอันไหนเอาอันนี้ โอเค
นะครับนะ
ทำไมเธอตาเอาแต่ดอกท้อล่ะ
โอ้ไม่ได้นะครับ
อืม เออ เฮ้ยนึกว่าคนเดียวที่แท้มาเป็นฝูงเลย
งงนะดิ
อุ้ยต้าขอบคุณมาก
งงนะดิ ทำอะไรให้ครูครับ ใส่กางเกงลูก
อย่า
กางเกงหนูไม่มีใส่อย่างนี้
คืออย่า อืม
หืม
ตีเบาแฮะ
กางเกงไม่มีใส่อย่างนี้ก่อนนะ นะคะ
มีใครจะปิดฉากเนี่ย
นี่เสร็จแล้ว ตัวอะไรวะเนี่ยกางเกงไม่มีอะเต
จอมยุทธไฟมีเยอะมากเลยค่ะ
เอ
อืม
ตะเอ
เอ้ย
ทำไม
เอ้ยค่อยเวลสามห้าแล้วนี่นา
ทำไมดิ ลองใส่
โอเค อัปเกรดดีกว่าค่ะ
เออ เอาอะไร เอ้
เอาล่ะ
ย ปั๊บปั๊บ
ได้เวลาสร้างแล้ว
ปั๊บ เอ้ย
เย้
เอ้ย เอ้ย
อึ๊บ
เอ้ยตูดใครเนี่ยเอ
เออก็ต้องเป้ลี่ยนทุกอย่างเลยไหม
ย
เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าในกระเป๋าเนี่ย มีเยอะแล้วเนาะ อืม มีเยอะเนาะ อัปเกรดดีกว่า
อ้อมเหรอลูกเอ๊ะ
อ่ะอัปเกรดอันนี้
เอ๊ะที่ไหนนะ เอ๊ะ
ฮึบ
เอ๊ะ
อ่า
เรียกนี่พี่ฝ้าย
สร้างหมดเลยนะคะ
เรียกพี่ฝ้าย
โอ้
น้องฝ้ายเรียกน้องว่ามี
ต้องเวลสี่สิบก่อน
อาภู
นะคะถึงจะอัพได้
อาภู
อืมอัพจาก
อาภู
ชิ้นยอดผ้าฝ้ายนะคะ
ตอนเนี่ยเนี่ยหมอนหนุนใคร
เป็น ชุด
หนุนแทนนะเนี่ย
อะไรอ่ะเราไม่เห็นอ่ะ
อันนี้หนุนแทนนะเนี่ย
โอเค ก็จะ เกือบจะเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะคะ ไปรบกับไก่งวงเลย มาดูกันว่าใครจะได้
ใส่กางเกงอย่างนี้แทนกางเกงไม่มีนะครับ
ใครจะแน่ไก่งวง โอ้ยมันตีแรงอ่ะ
เอ อ เออแล้วยังไงอ่ะ
ดูไก่งวงมันตีแรงอ่ะ
แล้วยังไงอ่ะ
ไม่ชนะทักที เล่นแล้วแหละไม่ชนะไก่งวง
อาโป น้องภู
เนี่ยมันใช้สิบสิสรรพสิ่งแปรผันน่ะ มันก็ตีแรงมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้ยชนะเฮิร์ต
อะไร เอ๊ะ
อืมเพิ่มค่ะเพิ่ม
เอ๊ะ
ตายเถอะ
อื ม
สรรพสิ่งแปรผันอย่างนี้ตลอดเลย อ่าต้าต้า
ฉี่อีกแล้ว
แต่นี้ก็น่าจะได้เยอะกว่า
ทำไมฉี่บ่อยจังเลย
สรรพสิ่งแปรผันกันเยอะจังเลย
ฉี่อีกแล้วเหรอ ฉี่อีกแล้ว
เราทำยังไงก็ไม่ชนะมันสักทีอ่ะสงสัยต้องเวลสี่สิบก่อนไหมเนี่ย
ไม่ใช่
อันนี้เขาให้ quest เรามาประมาณสักสองสามเดือนที่แล้วแล้วมั้งนะ
เออ
ไม่ใช่ครับ เขาให้ quest ไปเมื่อกี้เราไฟก็เล่นนะคะ
อีเรียกพี่ป้าป้าดูน้อง
เอาสิยังไงก็ต้องชนะ
ป้าดูน้องเขามองหนู น้องเขามอง ยิ้มให้น้องหน่อยคุยกับน้องด้วย เอ๊ะ ทำอะไรคะ กางเกงใส่ให้ปะลูก อี ตาเอ
ตายเถิ ดตายเถิด please please ตายเถอะ
ตาเอ ตาเอ ตาเอ
ออโต้ ไอ้ยา
ใช่มองดิมองน้องนี่เขาทำอะไร ให้น้องดูเล่นด้วยเออพี่ฝ้ายเล่นเกมค่ะ
เล่นเกมอยู่พ่อ อือฮะอุ้ย
พี่ฝ้ายเล่นเกม
ความเลย ไฟอยู่กับน้องนะคะ
โห
มันจะชนะไหมเนี่ย
พี่ฝ้ายเล่นเกมค่ะ เอา
เฮ้ย จะตายแล้ว จะตายแล้ว
เกมอย่างนี้เลย
หนีเลยหนีเลย ป้องกันป้องกัน
อืม
สู้ไม่ได้สักที ทำส่งภารกิจกัน ภารกิจลบกับไก่งวงนี้เอาไว้ก่อนนะคะ
ลองนั่งดูดิ
ส่งภารกิจ
หนูนั่งได้ยัง เออ ครูนั่งได้ยัง ครูได้ นั่งได้หรือยัง ครูเริ่มนั่งได้ฝ้ายฝ้ายดูเนาะ
อืม ใส่ที่ได้อะไร
โอ
อืม้
โอ้ย
อ้าวยา
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่เดี๋ยวก่อน อันนี้ใช้เลยค่ะ ใช้เลย
ไปโป๊
ไปเอาสี่สิบก่อน
น้องน้องเขามองหนูด้วยนะลูกมองที่หนูเล่น เขามองว่าพี่ฝ้ายเล่นอะไรนะ
อืม
พี่ฝ้ายเล่นอะไรนะ
การ์ดหยกมังกรเหรอ
มาใส่กางเกงใหม่นะลูกนะใส่โป๊นะลูกนะใส่เป็นผ้าอ้อมเอานะ เดี๋ยวแม่ทำให้กางเกงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูพี่ฝ้ายเล่นเลยเดี๋ยวพี่ฝ้ายเขาสอนให้หนู เดี๋ยวพี่ฝ้ายก็สอนให้ครูเล่นนะลูกนะ เฮ้ยไม่เอาเหรอ นี่ใส่กางเกงอย่าเพิ่งป้อนอย่าเพิ่งป้อนอย่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งแป๊บนึง ละมาฟังละไปละ
อืม โอ้โห อันนี้อะไรเนี่ย
อือ
เรามีเงินอยู่เท่าไหร่
ไม่ฟังแล้วมามานอนก่อนใส่กางเกงก่อนนะ
มีทองอยู่เท่านี้นะคะ อันนี้อะไร อันนี้เป็น
มาใส่กางเกงนอนก่อน
เลือดนี่นะ เจ็ดหมื่นบาท
เออ
ใช้แล้วนะคะ
เออบอกอะไรเร็ว
ป้ายรวยนะคะ รวยรวยรวย
ใส่กางเกงก่อน
อืม
กางเกงก่อนนะโป๊ะ นี่นี่ กางเกง ใส่นี่เลย
อืมเครื่องประดับอีกอันนี้คืออะไรอ่ะ
อืม ครับ
ร้านค้าติดตัว
อัพปั๊บ
ไม่มีอย่างอื่นเหรอ
ชอบ
ไปตังค์เลยนะเนี่ย
ใส่กางเกงนี้ปั๊บ
อืม
เดี๋ยวก่อนใส่กางเกงอย่างนี้ก่อนนะนี่ได้กางเกงแล้ว ทำไงก็จุ๊บ อืม
อืม
อ่ะขอมาเอื้อมมาอ่ะ
อ้าว
อ่ะอือขึ้นลุกขึ้นอือ อ่ะลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้นอ่ะลุกขึ้น
อืม
เออ
อืม
เออ ไปวะ เล่นอะไรฝ้าย
ปึ๊บ
เล่นอะไรพี่ฝ้ายให้ดูด้วย
อืม
ให้น้องดูด้วยดิ
ฮ่า
น้องน้องเขามองเห็นเล่นกันแล้ว มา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 ลุกมานั่งลุกเลย
อืมทำไมสำเร็จภารกิจง่ายเนาะ
ฝ้าย ให้มาให้ดูด้วย
เลือดว่ายวิญญาณเหรอ
เออเออเอาพี่ฝ้ายให้ครูดูด้วยเถอะเออ
อืม
เออ พี่ฝ้ายเถิบมาให้น้องดูใกล้ๆเออเห็นไหม
เพราะว่าเราน่าจะต้อง
อืม เห็นไหมพี่ฝ้ายให้หนูดูด้วยแล้วเห็นไหม
คุยกับทุกคนในเมืองหรือเปล่าเนี่ย
มองดูดิ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
เกมเกม อืมเกมพี่ฝ้ายดู
แต่ว่า ว่ารู้สึกว่าเงินเราไม่มีประโยชน์เลย
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยหรือไง
อะไรเนี่ย
นะคะ
ตัวอะไร นะ อะตัวอะไรนั่งดูดิเสื้อพี่ฝ้ายตัวอะไร
ไป ปึ๊บ
เอ๊ะ
ป้าจะต้องเอ่อ
ตัวตัวพี่ฝ้ายตัวอะไรดิ เนี่ยอะไร อืม
ทำไมภารกิจเรามาถึงง่ายอย่างนี้เลยนะเนี่ยฮะ
เนี่ยอะไร
ป้าเป็นใช้ธนูนะคะ
มีฉี่เหมือนพี่ฝ้ายเลยอ่ะ ฉี่ไม่ได้เดี๋ยวฉี่ใส่เออ
อาจจะได้ยินเสียงน้องเข้ามานะคะ
เออ ไหนเนี่ยใครเนี่ยผมใคร เอ้ยผมพี่ฝ้ายเดี๋ยวไปดึงไม่ได้เดี๋ยวพี่ฝ้ายโมโห
อือหื อ ตอนนี้เวลฉัน
เออเออ
อุ้ยยังยังไม่เอา คะ
พ่อไปไหนวะ
โอ้โห ได้อีกแล้วเหรอแป๊บนึงนะคะ โอเคค่ะกลับมาต่อกันเลยนะคะกี้มีเขาเรียกไปเอากล้วยกับผลไม้นะคะ ก็เลย ไม่ได้แคสต่อนะ อันนี้ว่ามาแคสต่ออีกวันนึงนะคะ อืม
พ่อไปไหนแล้ว
ฮึบ พ่อคุยกับย่าจืดอยู่
อยู่ที่ไหน
ไอ้ยาคุยอยู่หน้าบ้านอะ ฮึบ โอ้ยเลือดมันลด
น้องฝ้ายใครประกอบลูกเนี่ย ประกอบทำไมแม่จะทิ้ง
ไม่พ่อเอาไว้ให้ดูเป็นที่ระลึก
พ่อบอก
ฮึบ
ดูที่ระลึกทำไม
อืม อืม
พ่อไม่พูดอะไรเลย พ่อพูดถึงแม่ป่ะ เขาว่าไงบ้าง
ลองด้วยกันเถอะ
ฮะ
แป๊บนึงนะคะ
แม่พูดถึงแม่เลยเหรอ แล้วทำไม
ย่าชาชาชา
แม่ส่งไลน์มาทำไมหนูไม่ตอบแม่บ้าง
ชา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 
พ่อ
โอเค อืมไว้ตรงไหนก็ได้นะ ไว้ตรงนี้ เอาละเป็นตัวของเรานะ อึ๊บ ลบอีกละ อืม
น้องพ่อเขาบอกว่าเก็บไว้เป็นที่ระลึกเขาว่าอย่างนี้เหรอ แล้วย่าจืด
ก็เดี๋ยวฝ้ายขอไปเล่นแล้วกันนะคะ
ย่าจืดไปส่งน้องฝ้ายมากี่โมง
บ๊ายบาย